สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สำหรับคนที่ใช้ทั้ง Smart phone และแท็บเล็ตของ Samsung นะครับ วันนี้ผมรวบรวมฟีเจอร์และฟังก์ชันสำหรับการใช้คู่กันระหว่างแท็บเล็ตและ Smart phone ของ Samsung นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Galaxy A53 แล้วก็ Samsung Galaxy Tab S8 รวมถึง Galaxy S22 Ultra ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมฟีเจอร์มาให้ดูไปดูกันเลยครับ Smart phone และก็แท็บเล็ตนะครับ เราสามารถชาร์จ Smart phone ผ่านตัวแท็บเล็ตได้เลยนะครับ โดยการใช้สาย C2C ที่แถมมาในกล่องนี่แหละครับ สามารถเสียบแล้วก็ชาร์จให้ตัว Smart phone ของเราในยามแบตเตอรี่มันหมดนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเราใช้ Samsung Account เดียวกันแล้ว clipboard หรือว่าทุกอย่างที่เราคัดลอกไปอยู่ใน clipboard เราสามารถใช้ clipboard ร่วมกันได้ยกตัวอย่างนะครับ อย่างกรณีเราก๊อปนะครับ ภาพ หรือว่าก๊อปข้อความจากเครื่อง Smart phone นะครับก๊อปไปปุ๊บนะครับ ถ้าเราจะมาวางที่ตรงนี้นะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมี clipboard ที่เราก๊อปมาจากตัวนี้สามารถนำมาวางที่แท็บเล็ตได้เลยนะครับ เราเข้าไปดูที่ตัว clipboard นะครับ เราแตะเข้าไปถ้าสังเกตเห็นไหมฮะ clipboard ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างรูปก็ได้กด บันทึกรูปภาพนะครับ หรือว่าคัดลอกรูปภาพนะครับ กดคัดลอกนะครับ ก็สามารถกดเอาภาพมาวาง จากตัว clipboard กลางได้เลยนะครับ มันก็จะมา เราเข้าไปดูที่ clipboard อีกทีนึงก็ได้นะครับ แตะไปตัวที่ clipboard นะครับ ล่าสุดนะครับสังเกตนะฮะมันจะเป็นข้อความล่าสุดที่เราเลือกแล้วก็วางไว้ บนโน้ตได้เลยนะครับ นี่ก็คือตัว clipboard ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ถ้าเราใช้ Samsung Account เดียวกันทั้ง Smart phone และก็แท็บเล็ตนะครับ เราสามารถค้นหาโทรศัพท์ส่วนตัวได้นะครับ หรือเข้าไปที่ Samsung Account นะครับ แล้วก็ เปิดไป ที่ Samsung Account แล้วก็มีการ ค้นหาโทรศัพท์ส่วนตัวนะครับ เราเริ่มเปิดแล้วก็เริ่มต้นการใช้งานนะครับ มันจะลิงก์เข้าหน้า SmartThings นะครับ เข้าไปที่แอป SmartThings นะครับ กดยินยอมให้ค้นหาโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มันจะแจ้งเลยว่า เป็นเครื่องแท็บเล็ตแล้วก็ Samsung นะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ของสมาชิก อุปกรณ์ของส่วนตัวนะครับ เราไปที่ เข้า SmartThings ปุ๊บ มันจะมีคำว่าชีวิตนะครับ เข้าไปถึงปุ๊บ เราก็กดไฟล์นะครับ มันจะหาข้อมูลให้เลยว่าเครื่องของแท็บเล็ตตัวนี้อยู่ที่ไหน นะครับ แล้วก็สามารถเชิญสมาชิกได้นะครับ เข้าไปดูนะครับ แล้วก็กดไปที่ A53 นะครับ เราจะรู้เลยว่าณเวลานี้ A53 ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็สามารถกดแตะนำทางหาข้อมูลโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งได้เลยนะครับ มันจะวิ่งเข้า Google Map แล้วก็แจ้
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
งสถานที่ที่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่นะฮะนี่มันอยู่ใกล้ๆนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ มันเจอข้อมูลแล้วนะครับ ส่วนพอเราอยู่ใกล้ๆ ถ้าเกิดว่ายังหาไม่เจอนะครับ เรากดใกล้เคียงนะครับ มันก็จะค้นหานะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้ๆนะครับ สีเขียวก็จะขึ้นเต็มหน่อยนะฮะ อันนี้คืออยู่ใกล้มากนะครับ ถ้าเราเอา Smart phone ตัวนี้ออกไปไกลๆนะครับถ้าขึ้นเขียวๆนี้คือสัญญาณความแรงหมายความว่าเข้าใกล้อุปกรณ์มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้อยู่ห่างออกไปนะครับ สีเขียวๆตัวนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เราสามารถกดให้มันส่งเสียงได้นะครับ เพื่อที่เวลาเดินมาใกล้ๆแล้วหาโทรศัพท์อยู่นะครับ หยุดการค้นหาก็ออก แล้วก็สามารถกดส่งเสียงเหมือนที่ผมแจ้งก็คือ ถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะได้ยินนะครับ เรายังสามารถเชิญสมาชิกของคนอื่นๆนะครับ เข้ามาได้นะฮะเพื่อที่จะหาข้อมูลบนอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ ถ้าเราใช้ทั้ง Samsung Account นะครับ หรือว่า ทั้งแท็บเล็ตและก็ Smart phone นะครับ เราสามารถค้นหาข้อมูลจากเครื่องหาแท็บเล็ตจากแท็บเล็ตหาเครื่องได้นะครับ โดยใช้แอป SmartThings และก็ต้องบัญชี Samsung Account เดียวกันนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งของการใช้ Smart phone และก็แท็บเล็ตคู่กันนั่นก็คือการโทรและรับสายบนแท็บเล็ตนะครับ สมมติถ้ามีสายโทรเข้ามานะครับ เราสามารถรับสายแล้วก็คุยผ่าน ตัวแท็บเล็ตได้เลยนะครับ ไปที่ดึงแถบ panel ลงมา แล้วก็จะมีตัวการรับสายและส่งข้อความบนอุปกรณ์อื่น เปิดตัวนี้นะครับลิงก์แท็บเล็ตโทรศัพท์เครื่องนี้กับ Samsung ของคุณต้องใช้ Samsung Account เดียวกันนะครับ เราสามารถลิงก์เลยแล้วก็กดสแกน QR นะฮะ แล้วก็สามารถเปิด การโทรและก็ส่งข้อความบนอุปกรณ์อื่นนะครับ พูดคุยแล้วก็โทรเข้าโทรออกสลับอุปกรณ์ได้ แล้วก็ปกป้องความเป็นส่วนตัวได้นะกดยินยอมนะฮะรวมถึง Message ด้วยนะครับ กดยินยอม นะฮะ แล้วก็กดอนุญาต นะครับ ทีนี้ถ้าลอง มีสายเข้ามานะครับ มีสายเข้าจากเครื่องนี้นะครับ เราก็สามารถ กดรับสายหรือวางสายได้เลยนะครับ ถ้ากดรับสายจากตัวนี้ เราก็สามารถคุยกับตัวนี้ได้เลย นะครับ และสามารถสลับ นะครับ โดยใช้โทรศัพท์ นะครับ แล้วก็ถ้าจะไปคุยผ่านโทรศัพท์เราก็กดดึง นะครับ เราก็จะไปคุยผ่านโทรศัพท์ได้เลย แล้วถ้าจะคุยผ่านแท็บเล็ตนะครับ เราก็กดดึงมาคุย นะครับ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ส่วน Message นะครับ เราก็จับคู่กับโทรศัพท์ นะครับ สามารถใช้ Message ร่วมกันได้นะครับ กดสแกน QR code เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ไปที่ตัวสแกน QR code นะครับ แล้วก็กดสแกน นี่ก็เป็นฟีเจอร์ทั้งการโทรและข้อความนะครับ อันนี้สามารถเอาไปใช้ได้ วิธีเข้า Samsung Account เดียวกันนะครับ เราเปิดไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่ Samsung Account นะครับ แล้วก็อีกตัวเราไปที่การตั้งค่านะครับ อันนี้ใช้ Samsung Galaxy A53 นะครับ แล้วก็เข้าด้วยระบบ QR code นะครับ เราก็เอาตัวนี้สแกน QR code เข้าไปนะครับ เข้าสู่ระบบผ่าน QR code นะฮะ ตัวนี้ก็ลิงก์เข้า QR code แล้วก็จะเข้า Samsung Account นะครับด้วยวิธีง่ายๆนะครับ เราเข้า Samsung Account โดยการใช้ QR code เข้าได้ นะครับ หลังจากที่เราใช้ Samsung Account เดียวกันนะครับ สิ่งที่จะ sync กันทั้งระหว่างแท็บเล็ตและก็ Smart phone ของเรานะครับ ก็จะมี Samsung Cloud นะครับ Cloud ก็คือพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับของ Samsung นะครับ เก็บได้ทั้งแอปรูปภาพนะครับ ปฏิทินนะครับ แล้วก็พวก Samsung Note นะครับ เราสามารถ backup ผ่านตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มี Samsung Pass แล้วก็การค้นหาโทรศัพท์ แล้วก็แอปบริการของ Samsung นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Member นะครับ Samsung Pass นะครับ Samsung Visit แล้วก็ตัวแอปต่างๆที่เป็นของ Samsung ถ้าใช้ Samsung Account ทั้ง Smart phone และก็แท็บเล็ตของเราก็จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ส่วนมาดู Samsung Note นะครับ แอป Samsung Note เราเปิดไปนะครับ ผมลอง ใช้มือเขียนนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ตัวแอป Samsung Note เองนะครับ เปิดเข้ามานะฮะ ก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ สามารถ sync ได้ แล้วก็ sync บันทึกที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ รูปแบบต่างๆ ก็จะเหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 อันทั้งแท็บเล็ตและก็ Samsung Note นะครับสำหรับคนที่ใช้ Galaxy Tab S8 แล้วก็ Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับ แล้วก็ใช้ทั้ง Smart phone แล้วก็แท็บเล็ตบัญชี Account Samsung Account เดียวกันนะครับ ถ้าเป็น Samsung Note ยังมีฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดแตะไปนะฮะ ด้านบนสังเกต มันจะมีใช้โทรศัพท์ เป็นแถบเครื่องมือด้านบนนะฮะ ถ้าเราแตะตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัว Galaxy S22 ของเราก็จะเป็นการแถบเครื่องมือต่างๆ ก็จะไปอยู่ใน Galaxy S22 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเต็มหน้าจอนะครับ เราสามารถเลือกขยายได้นะครับ เราใช้วิธีแตะนะครับ สมมุติเราจะเลือกปากกาโปรดนะครับ เราบวกตัวจะใช้ปากกาเป็นสีดำ สมมุติผมจะใช้สีดำ เราสามารถ เลื่อนนะครับ เลือกสีปากกาจากตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะครับแล้วก็เลือกสีแถบสีต่างๆผ่านตัวนี้ได้ จะ back กลับนะครับ ทำแล้วก็ undo ได้แล้วก็แถบเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกปากกา ยางลบนะครับ แล้วก็การแตะ โหมดการเลือกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปได้นะครับแล้วก็มีตัว แถบเครื่องมือด้านล่างอีกนะครับ ในการที่จะ แปลงตัวอักษรนะครับเราสามารถแตะตัวนี้แล้วก็เลือกภาษา นะครับ หรือว่าทำให้ตรงนะครับเราแตะผ่านตัวนี้ได้เลยใช้ Galaxy S22 เป็นแถบเครื่องมือให้หรือเราจะลบนะครับ แตะลบ แล้วก็ยังมีตัวเปลี่ยนตัวสีเปลี่ยนรูปแบบนะครับแล้วก็ล็อก แล้วก็ซูม แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างด้วยถ้าเราแตะตัวนี้นะครับ แถบเครื่องมือต่างๆนะฮะหรือว่าแตะการเขียนผ่านตัวนี้ นี่ก็คือเป็นแถบเครื่องมือเราสามารถใช้ S22 ในการที่จะทำงานสะดวกขึ้นในการที่จะแตะเปลี่ยนสีนะครับ แตะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็โหมดเครื่องมือต่างๆที่เราตั้งค่าไว้นะครับลิงก์ไว้กับ S22 ทำให้การใช้งานของเราได้ง่ายขึ้นถ้าจะปิดก็กดตัวนี้นะครับ ทั้ง2ตัวต้องเปิด การใช้ปากกาหลายด้ามนะครับ แล้วก็บัญชี Samsung Account เดียวกันถ้าเกิดว่า ยังลิงก์กันไม่ได้นะครับ ยังไม่มีตัวนี้ขึ้นมาลองอัปเดตตัว Samsung Note ดูนะครับ นี่ก็คือฟีเจอร์ คร่าวๆของ Samsung Galaxy ที่สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้ง Galaxy Tablet และก็ Galaxy ที่เป็น Smart phone โดยใช้ Samsung บัญชี Account เดียวกันแล้วก็มีฟีเจอร์ที่ใช้ร่วมกันได้หลากหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ